ว่าสวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้ว
ครับผม
หลังจากเมื่อกี้ รู้สึกยังไงบ้างกับ Meet and Greet ครั้งนี้
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งแหละครับเพราะว่านี่แหละครับ ได้ร้องเพลงแบบใกล้ชิดกับทุกคนก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดาเนาะเราก็เตรียมตัวแบบฝึกร้องฝึกจำเนื้ออะไรให้มันคล่องที่สุดครับผม
แล้วแบบเรามีโชว์อะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง
ก็มีร้องเพลงครับผมส่วนเพลงอะไรก็อยากให้ทุกคนรอดู รอลุ้นดีกว่าครับ
แต่เมื่อกี้เนี้ยมีเขามีของให้ด้วยนะ เราก็มีใช่ไหม
มีครับผมเป็นของขวัญสำหรับ Top Spender ใช่ไหมครับใช่
อ่า
เขาเรียกว่า Top Spender ใช่ใช่ครับก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกผมเนี่ยแหละครับ
yes ใช่ ทำไมดูเขินจังเลยก็เขินนะเนาะ น้องเขินอะน้องเขินแฟนๆแน่ๆเลยอะ แล้วคู่เราไปไหนคู่เรา
พี่บุญเหรอครับพี่บุญไปไหนไม่รู้ตอนนี้น่าจะไปแอบซ้อมร้องอยู่หรือเปล่าเห็นออกไป ทำธุระนิดนึงมั้งครับเดี๋ยวพี่บุญก็คงเข้ามาครับผมน่าจะไปซ้อมร้องแบบ ฝึกเสียงอะไรอยู่อย่างเงี้ย
เราต้องซ้อมฝึกเสียงกันด้วย
ใช่ครับก่อนขึ้นเวทีก็จะมีฝึกคีย์อะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อย
ไหนใครนั่งหลับอยู่ตรงนู้น
ใครอะ
ใช่จริงจ้า นั่งหลับอยู่จ้า ไม่ได้ไปไหนจ้า เราก็
ไปครับพา
เราควรจะไปรบกวนเขาไหมคะ
ลอง
เขานั่งหลับอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปหาบุญกันนะจ๊ะ
พอแบบว่าคู่หนึ่งแบบยืนอยู่ข้างหน้าเสร็จปุ๊บ เขาก็จะแบบว่าเล่นเสร็จปุ๊บ
อ่ะบุญจ๋า เมื่อกี้คือไม่เห็นอะว่านั่งหลับอยู่ตรงนี้ คือเขามาหลบมุมอ่ะเดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อนเลยอะ เขานั่งหลบมุมอยู่ตรงนี้จ้าทักทายแฟนๆไหมทักทายแฟนๆก่อน
สวัสดีครับผม ฮะ
เฮ้ยพูดเยอะกว่านี้ดิตื่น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 
เออเหรอชื่อบุญนพนัทกนชัยครับผมด้ายแดงครับ
รู้สึกยังไงกับแฟนมีตครั้งนี้
<laughs> อ่าที่จริงก็ไม่มีความตื่นเต้นแล้วล่ะครับผมเพราะแบบมันเยอะแล้วอะไรอย่างงี้แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเซอร์ไพรส์ก็คือร้องผิดครับ
เฮ้ยทุกคนตื่นเต้นหมดเลยนะ
เหมือนกับงาน meet ใหญ่ก็คือร้องผิด
คือเมื่อกี้เนี้ยเราได้อัด เทปของเขาใช่ไหมคะแต่ประเด็นคือว่าเขาก็เหมือนหลับอยู่ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่
ช่วงนี้ เยอะครับเหนื่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็สู้พร้อมสู้สู้ตายครับผม
รับงานเยอะหรือว่าอะไรกัน
ไม่มีงานเลยฮะ
เฮ้ย
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมีครับมีก็แต่ก็เหมือนพักผ่อนน้อยเลยด้วยช่วงนี้ครับผมแบบไม่ค่อย
เราอะต้องดูแลเขาบ้างนะ
ครับผมไว้วันนี้เหนื่อยโอ้โอ้
ไม่เคยดูแลเลยไม่เคยดูแลเลยไปไหนก็ไปไปเกะกะ
โอ้ วันนี้เหนื่อย
ไป
เขาไปทำอะไรกันมาเขาคิดไม่ดีเลยนะ
เปล่า เปล่า
ไม่วัน เมื่อวานก็มีไปนอนดึกเมื่อวานกลับบ้านถึงบ้านดึกครับไปทำงานมาที่มันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงครับผม เดี๋ยวขึ้นเวทีตื่นแน่นอน
เอามีแฟนๆมีอะไรมาบ้าง
งอนอะไรกัน
งอนอะไรกันเขาถามงอนอะไรกัน
ไม่ได้งอนนะไม่ได้งอน
เอาจริงๆไม่ได้งอนคือง่วงตอนเนี้ย
อ๋องอน
ดูง่วง
ไปไหนก็ไปไป เปล่าครับไม่มีอะไร รอดูพวกเรานะครับผมก็ตอนนี้ด้ายแดงจบแล้วเนาะก็อย่าลืมมาฟังเพลงประกอบซีรีส์พวกเราด้วยนะครับใน JOOX Application JOOX Music Application นะครับผมมีเกือบ10เพลงแล้วมั้งถ้าคิดถึงพวกเราก็อย่าลืมวนฟังไปเรื่อยๆนะครับผม
เรามีคาราโอเกะด้วยนะคะ บอกเลยว่าเขาอัดคาราโอเกะกันแล้วจ้า
ใช่มี
สามารถมาร้องได้นะจ๊ะ
ใช่ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามเดี๋ยวสักพักเราก็น่าจะไปเจอพวกคุณแล้วล่ะ รอเจอกันนะ
6 โมง6 โมง
6 โมง
ใช่ครับ
อีกไม่กี่นาที 10 นาที
อีก 10 นาทีครับผมอีก10นาทีก็จะถึงเวลาแล้วรอดูพวกเรานะครับ รับรองพอขึ้นเวทีตื่นแน่นอน
<laughs> ก็รอดูนะคะว่าตื่นจริงหรือเปล่า เอ๊ะยังไงไป เราลุกกันดีกว่านะคะ